ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ส่องชีวิตล่าสุด ฮานาด สันธุ มิสยูนิเวิร์สปีล่าสุด เดินสายทำหน้าที่ MU 2021 ส่องชีวิตล่าสุด ฮานาด สันธุ สาวงามจากประเทศอินเดีย มิสยูนิเวิร์สปีล่าสุด ลุยเดินสายทำตามหน้าที่ตามตำแหน่ง ทั้งในและนอกประเทศ ส่องชีวิตล่าสุด ฮานาด สันธุ มิสยูนิเวิร์สปีล่าสุด ลุยเดินสายทำหน้าที่ MU 2021 เผลอแป๊บๆ ก็ผ่านไปเกือบครึ่งปีแล้ว หลังจากการประกวด มิสยูนิเวิร์ส 2021 ซึ่งสาวงามที่ชนะการประกวด MU 2021 นั่นก็คือ ฮานาด สันธุ สาวงามจากประเทศอินเดีย นับเป็นนางงามจักรวาลปีล่าสุดที่จัดขึ้นณเมืองเอลัตประเทศอิสราเอล ครั้งนั้นฮานาดได้ตอบคำถามที่ทำมงลงว่า ฉันอยากบอกพวกเขาว่าเราสามารถทำทุกอย่างที่เราอยากทำ แม้คนอื่นจะพยายามบอกว่าเราทำไม่ได้ แต่จริงๆ คุณทำได้ ซึ่งต้องบอกว่าคำถามรอบนี้ ถือว่าเป็น keyword ที่ทำให้เธอคว้ามงไปครองได้เลยก็ว่าได้ และในที่สุดสตีฟ ฮาวีก็ได้ประกาศว่ามิสอินเดียเป็นมิสยูนิเวิร์สคนล่าสุด หลังจากที่ฮานาด สันธุรับตำแหน่งหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย เธอก็กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทันที พร้อมกันนี้ เธอยังมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาก เนื่องจากมีหลายคนที่ต้องการรู้จักตัวตนของเธอมากขึ้น ซึ่งเธอได้ใช้อินสตาแกรมชื่อว่าฮานาดสันธุ 03 โดยตอนแรกเธอมีผู้ติดตามประมาณ 189,000 คน ซึ่งหลังจากประกาศผลใน IG ของเธอมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเกินกว่าครึ่งแสนราย และปัจจุบันเธอมีผู้ติดตาม 4,444,396 follower โดยหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่งนั้น ก็มีภารกิจเดินสายโชว์ตัวและมงกุฎ นอกจากนี้เธอยังมีงานอีเวนต์ เดินแบบ และอีกหลาย ๆ อย่างตามที่นางงามจักรวาลได้ทำหน้าที่ และแน่นอนว่าเธอเองก็ได้โพสต์ภาพให้แฟนคลับได้อัปเดตความเคลื่อนไหวของเธออยู่เสมอ ๆ ไม่ว่าจะไปทำงานที่ใดก็ตาม และทางแฟนคลับเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง อย่างล่าสุดฮานาดได้ไปร่วมเดินงาน Showstopper ที่มาด้วยชุดสีแดงสวยงาม ท่าเดินสับๆ ปังอีก เห็นแล้วต้องบอกเลยว่า เธอสมกับเป็นนางงามจักรวาลจริงๆ อีกทั้งทางเพจแม่อย่าง Miss Universe เองก็ได้โพสต์ภาพการทำกิจกรรมของนางงามจักรวาลให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งจะได้เห็นว่าในแต่ละวันแต่ละ week ฮานาดต้องเดินสายบ่อยมากจริงๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ